ยังไม่พอค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC วันนี้มาพบกันในวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นชุดเลขดับบนชุดที่ 3 คือเลขดับหลักหน่วยบนนะคะ ในคลิปจะมีเลขดับหลักหน่วย V1 V2 V3 เลขเคลียร์ ดับหน่วยคนโคราช ดับหน่วยเทพสะท้อน 1 สูตร ตค551 สูตร 25 และสูตรปัดฝุ่น 16 ค่ะ และในงวดนี้ทีมงานได้ปรับสูตรใหม่นะคะ ในส่วนของดับหลักหน่วยเทพสะท้อน 2 และดับหลักหน่วยสน.ค่ะ มารับชมข้อมูลกันค่ะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์ข้อมูลตามหลักสถิติ เพื่อการวิเคราะห์ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วมาดูข้อมูลเลขดับหลักหน่วย V1 กันค่ะ สถิติดับผ่านตลอด 117 งวดแล้วค่ะ งวดที่แล้วให้ดับหลักหน่วยเป็นเลข 9 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 ให้ดับหลักหน่วย V1 คือเลข 4 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วย V2 กันค่ะ สถิติดับผ่าน 129 งวดแล้วค่ะ งวดที่แล้วให้ดับหลักหน่วยเป็นเลข 9 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ งวด 1 มิถุนายน 2567 งวดนี้ดับหลักหน่วย V2 ให้ดับเป็นเลข 6 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วย V3 ค่ะ สถิติดับผ่านตลอด 117 งวดแล้วค่ะ ผิดงวดที่ 118 แล้วก็เดินต่อค่ะ สถิติดูตามภาพนะคะ จากผลงานงวดที่แล้วให้ดับหลักหน่วย V3 เป็นเลข 9 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 ให้ดับหลักหน่วย V3 คือเลข 7 ค่ะ มาดูเลขเคลียร์กันบ้างค่ะ ผลงานที่ผ่านมาดับผ่านมา 33 งวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วเลขเคลียร์ให้ดับหลักหน่วยคือเลข 4 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้เลขเคลียร์ให้ดับหลักหน่วยเป็นเลข 8 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วยบนคนโคราช สถิติ 32 งวด ดับผิด 1 งวดค่ะ ผลงานงวดที่แล้ว ดับหลักหน่วยบนคนโคราชให้ดับเลข 3 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ งวดนี้ 1 มิถุนายน ดับหลักหน่วยบนคนโคราชให้ดับหลักหน่วยคือเลข 3 ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ กับหลักหน่วยบนเทพสะท้อน 1 สถิติของเก่าผิด 1 งวด งวดที่แล้วให้ดับหลักหน่วยเลข 9 กับเลข 4 ค่ะ ผลออก 690 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวด 1 มิถุนายน 2567 งวดนี้ สูตรดับหลักหน่วยเทพสะท้อน 1 ให้ดับหลักหน่วยคือเลข 6 กับเลข 7 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วยบนเทพสะท้อน 2 ค่ะ สถิติของเก่า 116 งวด ดับผิดในงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ปรับสูตรใหม่ค่ะ เหลือดับหลักหน่วยตัวเดียว งวด 1 มิถุนายน 2567 สูตรเทพสะท้อน 2 ให้ดับหลักหน่วยคือเลข 6 ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ กับดับหลักหน่วยบนสูตรตค551 สถิติดับผ่าน 125 งวดแล้วค่ะ ผลงานงวดที่แล้วสูตรตค551 ให้ดับหลักหน่วยบนเลข 9 ผลออก 690 ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 สูตรตค551 ให้ดับหลักหน่วยบน คือเลข 8 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วยบนสน.วันนี้ 1 มิถุนายน 2567 ได้ปรับสูตรใหม่นะคะ ได้เลขดับหลักหน่วยบน สูตรดับหลักหน่วยบนสน.คือเลข 8 ค่ะ มาดูดับหลักหน่วยบนสูตร 25 กันค่ะ งวดที่แล้วลงเป็นงวดแรก ให้ดับหลักหน่วยบนสูตร 25 คือเลข 9 ผลออก 690 ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 สูตร 25 ให้ดับหลักหน่วยบนคือเลข 6 ค่ะ มาดูต่อกันค่ะกับสูตรปัดฝุ่น 16 สถิติงวดที่ 104 งวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC จะใช้เป็นเลขดับก็ดูที่แถวหน้านะคะ 3 หลักนะคะ ถ้าจะใช้เป็นเลขเด่นก็พอได้ ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับข้อมูลเลขดับหลักหน่วยในงวด 1 มิถุนายน 2567 งวดนี้แอดมินจะสรุปสูตรที่ดับผ่านตลอดให้อีกทีค่ะ จะมี V1 V2 V3 เลขเคลียร์ สูตร ตค551 และสูตร 25 ค่ะ เป็นกลุ่มที่ให้เลขดับแม่นอันดับ 1 คือดับผ่านตลอดนะคะ สำหรับข้อมูลเลขดับหลักหน่วยบนในงวด 1 มิถุนายน 2567 แอดมินจะสรุปสูตรที่ดับผ่านตลอดให้อีกทีค่ะ จะมี V1 V2 เลขเคลียร์ สูตร ตค551 เป็นกลุ่มที่ให้เลขดับแม่นอันดับที่ 1 นะคะ คือดับผ่านตลอดค่ะ เลขดับที่ดับผ่านตลอดงวด 1 มิถุนายน 2567 มีเลข 368 ค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเลขเด่นหลักหน่วย ทางช่องได้ลงในคลิปเด่นหลักหน่วยบนให้แล้วนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ